สำหรับพิธีกรรมงานบุญในภาคเช้า สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อสั่งสมเสบียงบุญให้แก่ตนเอง ทั้งยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพล ณ หอฉันคุณยาอาจารย์ เพื่อเป็นการถวายกำลังแก่พระภิกษุในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมในเวลาธรรมกาย พร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลก ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน และได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตร สุนิสา ทาเคชิเงะ กัลยาณมิตร วรรษิดา กาญธัญกร และกัลยาณมิตร วิชุดา มัตสึโมโตะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ร่วมกันน้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้ร่วมกันรับชมประมวลภาพการสร้างบารมีของผู้มีบุญที่เกิดในเดือนมิถุนายน เพื่อร่วมมุทิตาและอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกัน และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญ ร่วมกันในครั้งนี้ ซึ่งทุกท่านต่างได้รับความสุขที่ได้มาปฏิบัติธรรมร่วมกัน นับว่าเป็นการใช้ช่วงเวลาในวันหยุดให้เกิดประโยชน์ด้วยการสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง และยังเป็นการทำนุบำรุง และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป จากนั้นนะคะทุกท่านก็ได้เดินทางไปปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ณ แม่น้ำจิกุมะ ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ